เมื่อท่านรู้อย่างนี้แล้วอ่ะท่านก็ปล่อยให้จระเข้มันช่วยตัวเองเสียสิมันจะได้สำนึกสักทีว่าการไม่รู้จักบุญคุณน่ะมันเป็นโทษยังไง
จริงสินะ หนูริง ในเมื่อฉันน่ะช่วยจระเข้มันก็จะเอาฉันไปกินเป็นอาหาร แล้วฉันจะช่วยมันอีกทำไม เฮ้ยขอบคุณมากนะหนูริง ที่ช่วยชี้ทางแก้ปัญหาให้ แถมยังไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของเจ้าจระเข้ใจร้ายอีกด้วย
ไม่เป็นไรหรอกใครทำดีก็สมควรได้ดีส่วนใครที่คิดชั่วทำชั่วก็รับโทษไปสมกันแล้วล่ะกลับเถอะช้างน้อยนี่ก็ใกล้ค่ำแล้วอย่าไปสนใจเจ้าจระเข้นิสัยไม่ดีเลย
ลาก่อนนะเจ้าจระเข้เอาไว้เจอกัน
โธ่ช้างน้อยช่วยข้าด้วย คราวเนี่ยเจ้าช่วยข้านะข้าจะไม่กินเจ้าแล้ว
ฉันไม่เชื่อเจ้าหรอก และเนี่ยเดี๋ยวพ่อแม่จะตามหาฉันให้วุ่น เพราะออกมาเดินเล่นนานแล้ว บ๊ายบายนะเจ้าจระเข้หาทางช่วยตัวเองต่อไปก่อนเถอะ
แล้วเจ้าจระเข้ก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด และก็ไม่มีสัตว์ตัวใดยอมช่วยมันเลย เพราะพวกมันรู้แล้วว่าเจ้าจระเข้นิสัยไม่ดี และก็ไม่มีใครยอมเป็นเพื่อนจระเข้อีกด้วย
แฟมิลี่คิดเทล ครอบครัว นิทานเด็ก เจ้าตัวเล็ก